สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ 40 ผมเข่าขาวโพลน อาชีพใหม่บิ๊ก ภุชิสสะ หากินวันต่อวัน ทัวร์ลงไม่ดูแลตัวเอง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดธุรกิจของบิ๊ก ภุชิสสะ อดีตพระเอกดัง หลังปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาในวงการบันเทิงแล้ว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตพระเอกดังอย่างบิ๊ก ภุชิสสะ สุภธรพัฒน์ ซึ่งเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวด Dutchy Boy and Girl ปี 2002 ปัจจุบันนั้นเป็นนักแสดงอิสระ โดยบิ๊ก ภุชิสสะนั้นโด่งดังจากการแสดงละครเรื่องแรกในเรื่อง เบญจาคีตาความรัก ซึ่งแสดงร่วมกับน้ำระพีพัฒน์ศรีศิวัฒน์ และไผ่พาทิต ซึ่งแสดงคู่กับเชียร์ที่กำพร และต้องบอกเลยครับว่าปัจจุบันนั้น บิ๊ก ภุชิสสะ อดีตพระเอกดังที่หลายคนต่างคิดถึงนั้น ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมหลังจากที่ปัจจุบันนั้น เจ้าตัวได้เปลี่ยนไปมาก เนื่องจากผมขาวโพลน หนวดขาวโพลน จนจำแทบไม่ได้ ซึ่งครั้งหนึ่งบิ๊กนั้นเคยได้โพสต์ข้อความระบุว่า รูปแรกก่อนโกนหนวด ลองไว้แค่ 4 วัน รูปสุดท้ายโกนแล้ว เข่าขาวมาก จนน่าตกใจว่าอายุกำลังจะ 40 ส่วนเส้นผมนั้นขาวเยอะมาก จนต้องย้อมสี และตั้งแต่อายุ 20 แถมเข่ายังขาวอีก ผมเข่าขาวจากพันธุกรรมเป็นบ้างไหมปลอฮือฮือซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดธุรกิจของบิ๊ก ภุชิสสะ อดีตพระเอกดัง หลังปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาในวงการบันเทิง โดยบิ๊กนั้นได้เปิดร้านดอกไม้ที่มีชื่อว่า พุชิสฟลาเวอร์ พร้อมกับรับจัดช่อดอกไม้แจกันและกระเช้ารวมถึงพวงหรีด ซึ่งงานนี้ร้านของบิ๊กจะสวยแค่ไหน เราจะพาไปชมกันพร้อมๆกันเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ